มาฮะมาละเอ้ยไอ้ไอ้ยาบอกไปรับสะพานหน่อยพี่
จะทันไหมล่ะ
ทัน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 ทางไปพอดีให้ผมขับไหม
เออมึงขับดีกว่า เดี๋ยวไปหา นะ มาหน้าสภา
ฮัลโหลเคยลุกสามเคน
ไปแป๊บหนึ่ง
บ่อยซันด้วย
มีงานด่วน
เอาลูกเราบอกให้มัน บอกมันออกไปหนึ่งสองสามสี่บอกมันเอาไปเอาไปให้เหลือสองคนน่ะ ลูกเรา บอกมันดิ
เฮ้ยตั้ม ดี เอ็ม เอช
ถูกไหม
เพียงหกขวดพี่ว่าพอไหม
เหลือเหลือเหลือ
พี่เกาะนี่พี่เฮีย
เออเกาะไม่ก้มให้ดิน้องชาย
เอาละ
มองท่อไม่มองทางทรงที่ฟุตบาทต้องการตัว
มองแผนที่เลย โหลว่าไง เอาไอ้เหี้ยลูกที่เราต้องไปมันคือลูกสามนะเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยจะไม่ย่างลูกไม่ลูกสองอยู่ไหนลูกสองมันก็ไม่เต็มเหรอ เออ เหลืออันน่ะ
ฮัลโหลพี่ ขาดกี่คนอ่ะ
ไอ้หวังมาแย่งลูกเราเฉยเลย
ได้ได้ลูกหนึ่งขาดกี่คนพี่
วุ่นวายจังอ่ะ
มึงก็ต้องเปลี่ยนลูกด่วนๆเดี๋ยวไม่ทัน
ลูกหนึ่งใช่ปะ
ลูกหนึ่งลูกหนึ่งเต็มพี่ลูกหนึ่งขาดหนึ่งเอง พี่ไปลูกสองเลย
อะไรไม่ลูก อยู่เต็มลูกสองเต็มหมดเลยไม่ลูกสามมาลูกของเรา
งั้นพี่ไปส่งผมได้ปะ เออเอาแล้วเขามาเคมเหรอ
มึงลองไปดูก่อนไอ้หวังมันอาจจะอยู่คนสองคนก็ได้
เอาไป
อยู่ข้างในวะ
ข้างบนเหรอ
อยู่โต๊ะอาหาร
นี่ไงพี่คันจิอ่ะ
ไหนวะ
นู่นอยู่บนหลังคานู่นเลยพี่
เดี๋ยวจะลงก่อนน้องชายเดี๋ยวพี่มา
พี่ซันมีพี่ซันอีกอะ
มีกี่คนเนี่ยฮัลโหลหวัง
แต่อยู่ข้างบนนะข้างบนสองอะต้องลงต้องลงมาล้วงก่อนอะ
นี่ หายละไม่ไม่
มามาวันนี้ทานกัน มันไม่มีใครมาเรียกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ดิมันโอเค ไอคิวมันตั้งลูกไว้แล้วไงลูกดินลูกนี้ไง ไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วแล้วมีใครมาเพิ่มไหมเด็ด
มีพี่ยะมีพี่หอบเอยพี่ตีแล้วก็ลีดแล้วก็เอเคนจิ แล้วก็ไอซันไอคัน
ซันอยู่ไหนอ่ะ
ไอซันอยู่ไหน
พี่ซันไปลูกสองพี่ซันไปลูกสอง
ลูกสองลูกคิวเลยพี่ซันกำลังมาปะ
ไอซัน ก็ได้ไอซันก็ได้ไอซันมันมาแต่ไอซันไปไหนไม่รู้
นะพี่เขาดักใช้บอกว่าไปลูกสองอ่ะ
มาตอนนี้มีคนเนี่ยเห็นอยู่ห้าคนนั้นตอนนั้น
ฮะ
อืม
ก็จะมีแค่เขียวอะเยอะสุดตอนเนี้ย
ระยะ
เอาไอ้ยะไปไหนอะ
ต้องใช้เกาะไหม ต้องใช้เกาะไหม ยี่สิบมีมีหนึ่งตัว อ่า ซ้ายมือเหรอ
ยะหายไปไหนไม่รู้ อ่ะมีไหมน่ะแล้วบอกขาดคนเดียว มีไหม
นี่จ่อยมันไปไหนแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย
เอา
ตอนนี้ก่อนได้พี่เดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้
วันนี้อะไร
วันนี้เราค่อยเคลียร์กันก็ได้พี่ ลูกหนึ่งอะลูกหนึ่งตี้ใครมันมีคนไปปะ
หนีตีอัปเปอร์
อ๋อเออ
ลูกสองตี
ขอคมคมเอ้ยแป๊
ลูกสองตีลูกสาม
<coughs> บนึง <coughs> แป๊บแป๊บแป๊บ <coughs> ขอคมคมได้ครับพี่จัดให้
มีไม่มีเอดีนะผมไม่มีนะ
พี่จัดให้น้อง <coughs>
เลยเลยเลย
เหลือเอกสิบเอ็ดแซด มันมีชุดน้องแก๊งมันเล่นได้ด้วยเหรอวะทีเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ดิ
อ๋อเพราะเรามาดูเฉยๆนะ ถูกไหม
มึงหายไปไหนเนี่ยยะ
มัน มันคืออันนี้มันเป็นของแก๊งใช่ปะถูกปะ
เอาแล้วมึงไม่เข้ามาโอ้โหกูสาโทรไป
น่าจะใช่พี่
อืมอืมผมเลยมันเข้ามาไม่ได้นะ ยะไม่ได้เข้าเลย
ตรงตรงนู้นมันหวดกันวะเราเล่นงี้ด้วย
มีเพลนไหมวะมีเพลนเหลือปะ
มีมีแผ่นมีมีอยู่สิบห้าเลขอะไรแผ่น
เอาเพลน เลขหกแปดเจ็ด มิวเซียม
เก็บเขียวก่อนน้องเก็บเขียวก่อนมา เก็บเขียวเก็บเขียวน้องเก็บเขียวก่อน
จาน
เอ ดี อยู่ที่พี่สามอันนะพี่
จาน โห
ได้ได้เก็บเขียวก่อนเลย
ฮะเหม่อที่อะไรวะ
พี่ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมา
มาละเขียวเขียวบีบเป็นไหนวะเนี่ย
น่าจะบีบไปเก็บน่าจะบีบไปเก็บ ไล่ลงเนิน
มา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 
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้ยเฮีย
ชุบดิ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  โอเคเดี๋ยวชุบเอง
ไม่เหมือนเมื่อวานเลยวะ
เกตายสรุป มีใครมีเอดีปะชุบหน่อยเนี่ย
ไม่มีว่ะพี่
เอาให้ตายแล้วก็เล่นเลย
อุ้ย
สวยพี่
สวย
หมดแล้วน่าหมดแล้วเก็บเลย
เก็บเลย
เฮ้ยเฮียไม่หมด
อ่ะหลังมาหลังมาพี่
โอ้ชิบหายละพี่เอดีพี่มีนะพี่ เลี้ยวมาก่อนเลี้ยวเอามาก่อน
พี่เอาดิดิขึ้นมาพี่เดี๋ยวผมเอาเพื่อนหนึ่ง
เอาเพื่อนเอาเพื่อนขึ้นก่อน
เอดีหมด
พี่เอาเก็บมีดไอ้นี่ดีกว่า ดิ ต้องเลย ไปพี่ พี่เก็บอะไรพี่ เฮ้ยฮัลโหลใครอยู่ข้างในวะ เด็กข้างในปะ
เอ้ย ดันกูลงเนี่ย
มามายืนมุมนี้หน่อยยืนมุมนี้หน่อย
กูลืมว่ามันเก็บแอบบนแอปไม่ได้ แต่มันก็หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
เพื่อนกูไปเกิดไหนมาเนี่ยเฮีย
ซอยซอยนอกุมลีนอกุมลีกินนาไปตา
ไม่ใช่
ซุ้มหมูกะ
ไอชุดขาวมันเล่นได้ด้วยเหรอวะ ชาชนอะ
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดประชาชนนะ
มันได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่แก้วเลยชุดไปหาครับ
ไม่รู้
ลักกี้อ๋อลักกี้
เอาแกล้งเหรอ
แกงมันเบ็ด
เรียกว่าชุดประชาชน
มันเขียนว่าลักกี้อะพี่ข้างหลัง
ไม่เห็นไงไม่เห็นไง
อืม ไม่ได้
thank you ป่ะ
มีแค่นี้ มีแค่นี้มีแค่นี้
เอ้า ตายแล้วเหรอ <laughs> ไม้เดียวเองนะ กลางหัวเลยเหรอ
อ่า
ตายแล้วเหรอ อ่ะไอ้น้องเอาของมาให้ไอ้นี่หน่อยนี่เอาเอาไปเลขอะไรเลขอะไร
หกแปดเจ็ด เอาขี่รถไปไหนเนี่ยยะ ขี่รถไปไหนอะ เอาแล้วรถอะ
ป่ะ
ไปอาบน้ำก่อนพี่เดี๋ยวมา
ฮะอาบน้ำไหนพี่พี่จะไปหาเวอร์ซาเช่ไปกับพี่ปะล่ะ อาจจะมีศึกใหญ่อะ <coughs> ศึกศึกชิงนางสนมอะ
แต่ผมเล่นไม่ได้
ไป
เอา ทำไมตัวกู
ไปตามโลนะเว้ยน้อง
นี่เหรอด้านหน้านี่เหรอ
เออไปดิ จะมาเอาช็อต <laughs> ใครจะมาเอาช็อต
คืออะไรพี่จะไปมา
เอาไม้กูไปแดกก่อนไหม เมื่อกี้โอเคมาคนเดียวจะมาเอาช็อตหรือเปล่าอ่ะเอาไม้กูไปแดกก่อนไหมอ่ะ
เย้
<laughs> โดน setting ดีๆเข้าไปอ่ะไม้เดียวอ่ะ
อืมนิดหน่อย ขี้เก๊กอ่ะแม่งแม่งกะจะมาเป็นพวกขี้เก๊กอ่ะ
ขอเชิญแก๊งเอ็กเจนมาสภาในเวลานี้คืออะไรวะ โอเคหายหัวไปไหนหมดไม่เจอเลยฟาร์มไง ฟาร์ม เอาหรอว่าไงเน็ต
เอ่อ อี ดี บี โดน X เจนเปิดครับ ที่โรงพยาบาลเมื่อกี้ผมเห็น
จริงมะเนี่ย
ใช่พี่มันได้ชิงสีสุดมั้งพี่สภาเขาเรียกกันนะพี่
โอเคเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปสวยนะเน็ตเน็ตเน็ต thank you น้องชาย
คืออะไรคืออะไร
มีศึกใหญ่ อี ดี วี ตีกับ X-Gen แต่ว่าเราไปหา <coughs> ศึกในใจก่อนดีกว่าน้องเดี๋ยวเราไปสภากัน
อะไรคือเดี๋ยวกูไปสวยสวยสวย
X-Gen มันสูตรแดงไม่ใช่เหรอ หรือว่าถอดถอดใจไปแล้ว
ตอนนี้มันตอนนี้มันไม่ได้ใช้สีแดง โอ้
เก็บเก็บถึงแค่ห้าทุ่มครึ่งนะแล้วเดี๋ยวไปเผาพร้อมกัน บอกเพื่อนด้วย
อะไรนะพี่โพ
เก็บเก็บถึงแค่ห้าทุ่มครึ่งเนาะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวไปเผาพร้อมกัน
โอเค เวอร์ซาเช่เก็บถึงห้าทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวไปเผาพร้อมกัน
มาหา เอเออเอ็กเอ็กเอ็กอยู่ไหมครับเอ็กเอ็ก
ห้าทุ่มครึ่ง
เอ็กวอเตอร์เช่อยู่ไหมครับ
เอ็กหรอ
ครับอยู่ไหมเขาอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่อยู่ตรงนี้อะครับ
เขาอยู่ไหนอะ
พี่ประกาศต่อด้วย
อืม เดี๋ยวลองถามดู
ก็ว่าอยู่ทำไมดูไม่ค่อยว่างทำงานกันอยู่นี่
ใช่ครับใช่
ไอ ห้าทุ่มครึ่งไปไปเผาไม้นะเว้ย
<laughs> หมดงาน
แล้วก็
ทำไมเขาดูขยันกันจังวะน้องชาย
เผาเสร็จเผาเสร็จแล้วค่อยออกไปซ้อมนะเว้ย
เราก็ขยันพี่เราเพิ่งได้ Black Box มา
ตัดภาพมาที่แก๊งเราอายะ
เราขยัน
เส้นทางใครเส้นทางมันพี่
Black Box ทุกลูก
เราก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่อยู่แฟมกันแล้วนี่หว่า
จริง
น่าจะกำลังมาครับ
คิดถึงนะโคอี้ได้ยินไหม
คิดถึงใคร
ตี๋ใหญ่คิดถึงโคอี้อ่ะ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ก็เปิดตะโกนอยู่นะ
เฮ้ยอายเขา
ฮะ
อายเขาจะพูดเสียงดังทำไม
เฮ้ยใครยืนนิ่งอ่ะไปเก็บดิ
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง อยากจะเคลียร์ใจกับเอ็กซ์เวอร์ซาเช่วันเนี้ย
พี่โคเขาบอกพี่โคยืนนิ่งอ่ะมันไล่พี่โค
ไม่ไม่พวกมึงอ่ะให้ให้พี่โคคุยธุระไปพวกมึงอ่ะไปขุด
อะไรปะ
เขากำลังมา มีธุระอะไรจะคุยกับเขาเหรอ บอกโค้ดได้ไหม
เรื่องของหัวใจอ่ะใครเขาบอกกัน
<laughs>
เดินมาตั้งไกลอ่ะ เราไม่อยากจะเดินมาส่ง ใครไปบ่อยหรอกนะ เราส่งมาบ่อยแล้วอะรอบนี้เราขอขออนุญาตไม่ไม่เดินไปส่งนะ
พี่โคพี่
ว่าไงตา
ยังไม่เต็มเลย
ได้ได้
เห็นโจนาธานนิเชอร์เขาก็บอกจะทิมเวอร์ซาเช่นี่ตี๋ใหญ่คนนี้ก็ไปขอไว้เออบอกอย่าไปทิมเลยเวอร์ซาเช่อ่ะ
อย่าเลยอย่าเลย
เออ แก๊งพวกพวกกัน ก็ดูเอาว่ะผู้ปิดทองหลังพระยืนอยู่ตรงเนี้ย
พี่โคพี่อ่ะ รถเร็วอยู่พี่ไหม
มี ซี แปด อยู่
เอามาคันหนึ่ง สี่ห้าสี่
อยู่กับพี่สักคันไหม
ไม่ไม่กูจะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปรับ
พี่มีร้อยยี่สิบโลสักคันปะ
ร้อยยี่สิบโลมีมี
ขอคันหนึ่งพี่เอาไว้ฟาร์ม
โอ้พี่ตรงงานหนัก
ขยันจริงๆมันมีเมียที่ขยันอย่างเงี้ยแล้ว หัวหน้าแก๊งมันทำอะไรวะ
พี่ลีดสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เมื่อไหร่มันจะมา รอนานแล้วอะเอ็กอะ
เออ ต้องน่าจะต้องไปรับเพราะว่าไม่มีคนไปรับ
งั้นไปเจอกันที่สภาเอ็กกับโคอี้สองคนนะไปกันแค่สองคนนะเพราะเราไปรอสภา
Yeah.
ไปดูเอ็กเจนตีกับพวกนั้นดีกว่าปะ
โอ้ยแม่ง
ยะน้องถ้ามึงเป็นพี่มึงจะทำไงไอ้เจียวอะมันได้มากับเราไหม
ไม่
โอเคไปเลย ถ้ามึงเป็นพี่มึงจะทำยังไงวะถ้ามึงตกอยู่ในสถานการณ์เป็นจำเลยหัวใจอย่างเงี้ย
เพื่อนอ่ะ
ก็ต้องคุยกับเพื่อนก่อนนะพี่ แต่ฝ่ายหญิงเขาก็รับรู้เหมือนกันไม่ใช่หรอพี่
ใช่แต่ถ้ามึงรู้สึกดีไปแล้วมึงจะถอยไหมหรือว่ามึงจะ ยอมหักกับเพื่อนมึงหรือว่ามึงจะยอมถอยเพราะเพื่อนมึงมึงจะเอายังไง
ถ้าเป็นผมน่าจะ น่าจะคุยกันก่อน
มันมีอยู่อย่างหนึ่งผมมีแนะน
ำอ่ะ
รอซ้อน
ฮะ รอซ้อน
รอซ้อน
ดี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 
เคยโดนผมเคยโดน
ถ้าเกิดว่าเราจะรอซ้อนใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันใช้เวลานานเกินไป
อ๋ออยากได้ทันใจโอเคโอเคไม่รู้ละอันนี้
มันนานเกินไปน้อง
แต่แต่ถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะโดนเหมือนกันนะพี่
พี่ติสนใจไหมล่ะไม่สนเอาหมด
เดี๋ยวมันจะเจ็บที่หลังเอาไง
อะไรล่ะ
เรื่องของหัวใจอ่ะ
ต้มไข่ให้อยู่